สวัสดีครับ ผม watford นะฮะจาก Channel watford raptor นะฮะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับเอ่อวันนี้เป็นตัว Wildtrak นะฮะ Wildtrak สองพันยี่สิบ นะครับ สีขาวนะฮะวันนี้ เอ่อมานอกสถานที่นะฮะ มาส่งรถที่จังหวัด สกลนครนะครับ ตอนนี้ก็แวะรีวิวที่ จังหวัดอุดรนะครับ คันนี้แต่งเป็นชุดแต่ง F หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ แบบพรีเมียมเลยนะฮะ เป็นชุดเล็กนะครับ ไม่ใช่ wide body นะฮะ รถอาจจะเลอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าขับมาเมื่อคืนนะฮะ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ เปลี่ยน เป็นชุด F หนึ่งห้าศูนย์ ชุดเล็กนะฮะ ให้ดูงานใกล้ๆนะครับ Channel เราจะให้ดูเน้นที่งานนะครับ เน้นที่งานมากกว่า นะครับ ก็เลยต้องดูงานใกล้ๆนะครับ อ่ะอันนี้นะครับ เป็นคิ้วล้อหกนิ้วนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นกันชนนะฮะ อันนี้ตัวนี้ทำสีดำด้านนะครับ เป็นสีขาวตัดดำด้านนะฮะ นี่นะไฟหน้าใส่มัสแตงนะครับ คีบมัสแตงเข้าไปนะครับ เปิดโคมเนียนๆนะฮะ เปิดเหมือนไม่ได้แกะนะครับ แล้วก็ จุดที่สำคัญคือ เอ่อการต่อสายไฟนะครับ ของเรา ใช้ cable tie รัดนะครับ ทุกทุกเส้นเลยนะฮะ เวลาเราขับรถ กระเด้งอะไรประมาณนี้มันก็จะอาจจะมีสายไฟหลุดได้นะครับ เราก็ติดตั้งอย่างดีนะฮะ แล้วก็ตัวงานก็ใช้เป็น งานเกรดดีนะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ล้อนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะฮะ เป็น Fuel Off-Road ของแท้นะครับ ของแท้นะฮะ ของแท้ดูยังไงนะครับ ของแท้ สีนะครับ เรื่องสีของเราจะดีกว่านะครับ ตัว Fuel จะ คุณภาพสีดีกว่านะฮะ ไม่หลุดล่อนนะครับ ถ้าเป็น งาน Copy นะครับ งาน Copy Oasis นะครับ Buell หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ที่ ลายมันคล้ายๆเนี้ยนะครับ ก็ เอ่อจะมีข้อแตกต่างในเรื่องของสีนะครับ สี เช่นถ้าเป็นสีติ้นเนี่ย สีน้ำตาลนะครับ อันนี้ เอ่อก็จะ ทางร้านแจ้งมาว่าสีมันลอกนะฮะ สีลอกนะครับ สีน้ำตาลเนี่ยมันจะลอก คือเรื่องคุณภาพสีมันจะแตกต่างกันนะฮะ อันนี้เห็นไหมครับ ทำ สีมันจะคนละแบบ อันนี้มันจะแบบ แวววาวนะครับ แล้วก็ งานนะครับ นี่ครับ เหลี่ยมคมนะครับ milling ไอ้ตรงนี้เป็น milling เงินนะครับ เป็นลาย Blitz นะฮะ ลาย Blitz ที่เคยรีวิว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะเป็นสีน้ำตาล แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสี สีเอ่อสีสีดำแล้วก็ milling เงินนะครับ ตัวนี้เลือกมา ให้เข้ากับรถสีขาวนะฮะ แล้วก็สัญลักษณ์ Fuel นะฮะ Fuel นี่นะครับของแท้นะฮะ อันนี้ลอกเลียนแบบไม่ได้นะครับ โดนลิขสิทธิ์นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักนะครับ max load น้ำหนักบรรทุกนะครับ Fuel นะครับ มีน้ำหนัก บรรทุกมากกว่านะฮะ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลนะฮะต่อวงนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาเราปะทะหรือว่าลงหลุมเนี่ย มันก็จะแข็งแรงกว่านะฮะ <coughs> ตัวนี้ตกต่อวงหมื่น กว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาทแล้วแต่ลายนะฮะ อ่า ตัวนี้ เป็นครีบมัสแตงนะครับ แบบอะคริลิก สีใสนะครับ เดี๋ยวให้ดูงานดีกว่า ของเราเน้นโชว์ผลงานนะฮะ ไม่เน้นโชว์คนรีวิวครับ บางคนถามว่า บางคนถามว่า เอ่อ ซูมทำไมใกล้จัง <laughs> นี่นะฮะ อ่า ตรงนี้ดูเลยนะครับ โคม นะครับ โคมเดิมจากโรงงานนะครับ มาแบบไหนนะครับ ก็อยู่เหมือนเดิมนะฮะ อยู่เหมือนเดิมนะฮะ นี่นะครับ แน่นอนว่าถ้าเราทำที่มัสแตงนะครับ ก็จะในส่วนนี้จะหมด warranty ของ ฟอร์ด นะฮะ แต่ว่าในในการทำของเราเนี่ยจะทำ เนียน นะครับ มีประกันให้หนึ่งปีนะฮะ แต่ว่า เอ่อยังไม่มีใครมาเคลมนะฮะ นี่นะฮะ ทางร้านติดตั้งไปพันกว่าคันนะครับ ระบบไฟนะครับ ไม่มีย้อนนะฮะ นี่นะฮะ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดเป็นพวกงานจีนนะครับ งานที่มาทั้งโคมนะครับยกโคมเนี่ยมันก็จะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ นะครับไฟย้อนนะฮะอันนี้เคยมีแล้ว นี่นะครับงานแกะโคมนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนไม่ได้แกะนะฮะ อันนี้เรากล้าโชว์นะฮะเรากล้าโชว์ นะครับ ส่วน การ ตัดต่อสายไฟเนี่ยเรา เรามี cable tie รัดนะครับตอนที่ตัดต่อนะฮะ กันเวลารถมันกระแทกนะฮะเวลาตกหลุมอะไรเงี้ย มันก็จะ สายไฟโอกาสหลุดก็มีนะฮะ อันนี้ก็ใช้กันยาวๆนะครับ ขนาดคนติดตั้งก็ยังบอกว่า ไม่ต้องกลับมานะ แล้วก็รื้อยากนะครับรื้อยากนะครับเพราะว่าเราทำแน่นหนา นะครับตัวนี้ กระจังนะฮะกระจัง คำว่า ฟอร์ด นะฮะตัดสีดำด้านนะครับสีขาวตัดสีดำด้านนะฮะ ตัวนี้ถ้าติดตั้งจากที่ ที่เราก็จะเก็บสี ตัวเซ็นเซอร์ให้นะครับเนี่ย ปกติอันนี้จะเป็นสีขาวเหมือนตัวรถนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีบอล เหมือนตรงอ่าตรงแข้งนะฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้ตัดสีกันแข้งสีบลอนนะครับ อ่าอันนี้ล้อสิบแปดนะครับอันนี้ผมเซต ให้ ล้อมันล้นออกจากตัว body นิดนึงนะครับ ให้ดูอิ่มนะฮะซุ้มล้อมันจะอิ่มนะแล้วก็ดู ดูเท่ดูบึกนะฮะอันนี้ ตั้งใจให้เป็นแบบนี้นะฮะเซตให้มัน ดูเต็มๆนะฮะให้ดู มุมไกลๆหน่อย นี่นะฮะซุ้มล้อกับตัวล้อแม็ก ยางนะครับตัวนี้เซต ให้มัน อิ่มซุ้มนะฮะนี่นะฮะ ดูเต็มนะฮะ ดูเผินๆมันเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่า อยู่ที่การ set set up รถนะฮะ ให้เป็นแบบไหนนะครับ บางคนก็ใส่ล้อวงโหว่งนะฮะระหว่างตรงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงช่องว่างนะครับบางทีมันหลวมเกินไปก็ ไม่ค่อยสวยนะฮะอันนี้เรา เซตให้มันดูเต็มนะครับให้เหมาะกับตัวรถ อ่า Wildtrak นะครับนี่สัญลักษณ์ Ranger นะฮะ ไม่ใช่ Bi-Turbo นะฮะอ่ะอันนี้ล้อ อันนี้ยาง บี เอฟ Goodrich นะฮะยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ All Terrain นะครับ เงียบนะฮะอันนี้เงียบ สิบแปดนิ้วนะครับ ก็หล่อดีนะฮะ อันนี้ติดตั้ง roll bar Hamer นะฮะ Hamer รุ่นไทเทเนียม นะครับ นี่นะครับคิ้วล้อหกนิ้วนะฮะ มิติล้อด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายนะครับ Outlander นะฮะ ไฟท้ายตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ใส่ชุดครอบรอบคันนะฮะ อ่าคันนี้ใส่ชุดครอบรอบคันเลย นี่นะครับมือก็ครอบนะครับปกติเขาจะเป็นสีกราไฟต์นะฮะ อันนี้เราเซตให้มันดูดำนะครับ ดูดูดุเราก็เลยต้องใช้สีดำนะครับเนี่ยอันนี้ก็ดำด้านนะฮะ ตัวนี้ถอด sport bar ออกนะครับใส่ liner นะฮะ แล้วก็เจาะ roll bar Hamer เพิ่มความออฟโรดนะฮะ นี่นะครับ ล้อยื่นหน่อยหนึ่งสวยๆนะครับ นี่นะครับล้อแท้นะฮะ ก็จะมีงานที่เป็นล้อก๊อปนะครับล้อก๊อป ก๊อปลายนะครับไม่ได้ก๊อปคุณภาพมาด้วยนะฮะตัวนี้การันตีว่าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แท้ยันเงานะครับตัวนี้ถ้าเกิดใครมาซื้อล้อฟูเอลกับผมเนี่ยแท้แน่นอนนะฮะ ไม่มีของก๊อปนะฮะ เราไม่ขายของก๊อปนะฮะ แท้แล้วบอกแท้นะครับก๊อปบอกก๊อปนะครับ อันนี้ นี่นะครับก็โอเค เดี๋ยว ต้องนำรถไปส่งให้กับลูกค้านะครับ ที่สกลนครนะฮะ อำเภอสว่างแดนดินนะฮะ ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้นะครับ ต้องขออนุญาต ไปก่อนนะฮะ ถ้าชื่นชอบคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดกระดิ่งเนี่ยท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมลงนะฮะ ก็จะมีรถมาทยอยลงเรื่อยๆนะครับ เผื่อ สไตล์ สไตล์ไหนเนี่ยมันจะโดนใจนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามซื้อได้นะครับอันนี้เราขายรถด้วยนะครับ บางคนคิดว่าเราแต่งรถอย่างเดียวนะครับ ซื้อได้นะครับซื้อรถป้ายแดงนะฮะแล้วก็พร้อมแต่งครับ จัดทรงให้นะครับอย่างดีนะฮะ เรามีทีมงานนะครับที่ มีคุณภาพนะครับ ในทุกๆด้านนะครับก็ ฝากไว้ด้วยครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ